นี่ แกตาบอดหรือไง คนเขาเดินอยู่เนี่ยมองไม่เห็นเหรอเดินภาษาอะไรเนี่ย
ขอโทษนะคะพอดีว่าฉันรีบไปล้างขวดนมให้ลูกก่อนเข้างานก็เลยไม่ทันได้ระวังอะค่ะ
นี่ มีลูกแล้วยังจะมีหน้ามาทำงานอีกเหรอ ภาระสังคมจริงเลยอะ เจ็บไปหมดแล้วเนี่ยเดินอะไรวะ
หัวหน้าคะ ฉันว่าตัวหัวหน้ามีกลิ่นเหม็นๆอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะค่ะ
กลิ่นอะไรของแก
เดี๋ยวฉันช่วยฉีดฆ่าเชื้อให้นะคะ
อีบ้าแกทำอะไรเนี่ย หยุดนะหยุดอีบ้าแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยหยุด
อ้าวจะไปไหนล่ะคะเดี๋ยวฉันฆ่าเชื้อให้ค่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เออ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็ไม่ชอบขี้หน้าเขามานานแล้วอะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อออนนะคะเป็นพนักงานใหม่ค่ะ
เอ้าเธอเองเหรอ
เธอ พอดีว่าวันนี้ฉันมาทำงานเป็นวันแรกก็เลยซื้อน้ำมาฝากทุกคนนะคะ ลองชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะ
ขอบใจนะ
นี่ค่ะ
น้ำอะไรเนี่ยทำไมมันขมขนาดนี้เนี่ย
โกโก้มันก็รสชาติแบบนี้แหละค่ะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ โกโก้ราคาถูกๆแบบเนี้ยฉันกินไม่ได้หรอก มันคันคอ ระดับฉันเนี่ยมันต้องกินแก้วละ100-200นู่น ถ้าแกไม่มีปัญญาเลี้ยงโกโก้แพงๆฉันเนี่ยไม่ต้องเสนอหน้ามันเลี้ยงฉันหรอก <laughs> เพิ่งคลอดลูกแท้ๆก็ต้องตะลอนตะลอนออกมาทำงานนอกบ้าน ฉันถามจริงๆเหอะนะนี่แก จนขนาดนั้นเลยเหรอ จนไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเลยเหรอ
แต่ฉันว่ามันก็อร่อยดีนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยเขาเป็นแม่คนเขาผิดตรงไหนเหรอคะ หัวหน้าเลิกเอาเรื่องนี้มาว่าเขาได้แล้วค่ะ
แล้วฉันพูดผิดตรงไหน คนมีลูกอย่างมันเนี่ยให้ทำงานที่นี่ต่อไปก็เป็นภาระคนอื่นเปล่าๆ
ในเมื่อบริษัทรับเขาเข้ามาทำงานแล้ว เขาก็คือคนมีความสามารถคนหนึ่งนะคะ ส่วนหัวหน้าเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนพวกเรา ทำไมต้องเอาเพศแม่มาดูถูกด้วยล่ะคะ
ได้ ถ้าแกเข้าข้างมันมากขนาดนี้แล้วก็ แกก็เอาโปรเจกต์งานคนหลงเนี่ยไปทำให้เสร็จภายใน1 วันด้วย ถ้าภายใน1 วันแกเอามาส่งไม่ทัน พวกแกสองคนเนี่ยก็เตรียมตัวใส่หัวออกไปได้เลย
แต่ว่าคุณหลงเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรานะคะ แล้วโปรเจกต์ที่หัวหน้าให้เนี่ย มันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวอย่างน้อย1 อาทิตย์นะคะ แต่หัวหน้ากลับให้เราทำแค่วันเดียวเนี่ยนะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าพวกแกสองคนเนี่ยเห่าเหมือนหมาให้ฉันฟังได้ บางทีฉันอาจจะใจดี ปล่อยผ่านให้พวกแกก็ได้นะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง
เธอ
ฉันไม่กลัวคนปากเน่าๆแบบหัวหน้าหรอกนะคะ ทำไมหรอคะ จะให้ฉันเห่าเหมือนหมาแบบหัวหน้าเนี่ยนะ แล้วหัวหน้าจะปล่อยพวกเราไปงั้นเหรอ ทุย ฉันไม่ทำหรอกจ้า นี่เธอ เดี๋ยวฉันพาเธอไปทัวร์บริษัทนี้เอง
อีตาย นี่แกด่าฉันเหมือนหมาอีตาย
ฮัลโหล
แก รีบกลับมาเร็ว ลูกแกร้องไห้ไม่หยุดเลยอะ
แต่ว่าฉันยังทำงานไม่เสร็จเลยอะ
นี่ออน เดี๋ยวเราเอางานไปทำกันต่อที่บ้านเธอก็ได้นะ
นอนนะลูกนะ นอนเร็ว
โอเอ โอเอนอนนะ นอนนะ
ไม่ร้องนะลูกนะ
นอนนะหนูนะ ดึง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 นอนนะนอนนะ ดึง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 
เตย ทำไมลูกฉันไม่ยอมหลับสักทีเลยอะ
โอ๊ยออนออนออนเธอจะอุ้มลูกแบบนั้นไม่ได้นะ เอามาให้ฉันนี่มา อืม หน้าตาจิ้มลิ้มจังเลย นะคะ นอนนะนอนนะ อืม นอนนะ อืมโอ้ยอืม ในที่สุดก็กล่อมเด็กนอนได้สักที
โอ้ยเก่งที่สุดเลยอะเตย
มันแน่นอนอยู่แล้วจ้า โห ออนนี่เธอทำงานเสร็จหมดแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยเธอนี่เก่งจังเลยอะ
นี่ก่อนที่ฉันจะมีลูกนะฉันเรียนจบป.โทจากออกฟอร์ดเลยนะ เออ เตยจะว่าไปเธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ฉันยังกล่อมเด็กให้หลับแบบเธอไม่ได้เลยอะ
ก็ ที่บ้านฉันเนี่ยก็เลี้ยงเด็กเหมือนกันนี่ ออนเธอรู้อะไรไหมฉันเนี่ยถึงขั้นเข้าคอร์สเลี้ยงเด็กเลยนะ
โห จะว่าไปนี่การเลี้ยงลูกก็ยากเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองแก่ลงไป10 ปีเลยอะ
ออนแกอย่าคิดมากขนาดนั้นสิ ฉันเชื่อนะว่าวันหนึ่งเนี่ยแกจะเป็นคุณแม่ที่เก่งที่สุดได้แน่นอน
เอางี้ไหม ถ้าเกิดวันหนึ่งเธอมีลูกขึ้นมาเนี่ยฉันจะซื้อรถให้ลูกเธอเป็นของขวัญเลย
โอ๊ย จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอรถที่พกพาง่ายๆหน่อยนะ ลูกเธอน่ารักมากเลยอะชอบ
เออ เตย ออน ลูกค้ารายใหญ่ของเราเนี่ยชอบในผลงานพวกเธอสองคนมากเลยนะ
ค่ะผู้จัดการ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ
งั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน คุณต้องพยายามมากกว่านี้นะ ไม่อย่างนั้นสองคนนั้นเนี่ยเขาแซงคุณแน่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณหลงเขาจะมาเซ็นสัญญากับเรา จำให้ขึ้นใจ คุณหลงเขาชอบอาหารรสเผ็ด ดูแลให้ดีๆอย่าให้ผิดพลาด โอเคนะ
รับทราบค่ะ
วันนี้เราไปกินนี้กันไหม
อันนี้เหรอเฮ้ยเอาสิเห็นร้านนี้5 ดาวเลยนะ
นี่ วันพรุ่งนี้เนี่ยคุณหลงเขาจะเข้ามาคุยสัญญาโปรเจกต์กับบริษัทเรา เดี๋ยวพวกเธอสองคนเนี่ยไปจองโต๊ะที่ร้านอาหารแล้วก็จัดการเรื่องอาหารให้คุณหลงเขาด้วยนะ จำเอาไว้ด้วยนะ ว่าคุณหลง ไม่ชอบกินเผ็ด
โอเคค่ะ
มีเรื่องสนุกให้ดูแล้วสิ
ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าถ้าไม่เผ็ดเนี่ยผมไม่กิน แล้วนี่อะไร พริกซักแม่นยังไม่มีเลย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่านพวกนี้ใครเป็นคนสั่งอ่ะ
ออนกับเตยค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันไปโทรตามเขามาให้นะคะ
มานี่เลย
นี่ ฉันกำชับแล้วใช่ไหมว่าคุณหลงเนี่ยเขาชอบทานเผ็ดมาก ตอนนี้เนี่ยคุณหลงเขากำลังโมโหอยู่ พวกเธอสองคนเนี่ยเตรียมตัวเก็บข้าวของออกไปจากบริษัทได้เลย
เดี๋ยวนะคะ คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าคุณหลงเขากินเผ็ดไม่ได้อะ
นี่พูดอะไรของเธอเนี่ย คุณหลงคะ ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะเดี๋ยวดิฉันรีบไปเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ
ให้มันเร็วๆหน่อยล่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยน
อ๋อ
นั่งลง
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ฉันบอกคุณกี่ครั้งละว่ากินเผ็ดมันไม่ดีต่อสุขภาพอะ นี่ฉันสั่งมาให้คุณเป็นพิเศษเลยนะ
อ๋อ
คุณยังจะกล้าเปลี่ยนไหม
ไม่ละจ้า อ๋อ
นี่ แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไง ถึงได้มาทำกิริยาต่ำๆแบบนี้กับลูกค้ารายใหญ่ของเราอ่ะ
นี่เธอกล้าขึ้นเสียงใส่เมียฉันเลยเหรอ
เมีย
เมีย นี่ คุณเป็นเมียของลูกค้ารายใหญ่เหรอคะ
ที่รักคะ คุณจะลงทุนกับบริษัทนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ฉันไม่ชอบเยนนี่เลยอะค่ะ
คุณนุ้ย ผมไล่คุณออก
คุณตาลคะไล่ฉันออกเลยเหรอคะ เรื่อง แค่นี้เองอะ พวกแกจำไว้เลยนะ
ที่รักคะ คุณจะลงทุนกับบริษัทนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่า ฉันไม่ชอบเยนนี่เลยอะค่ะ
คุณนุ้ย ผมไล่คุณออก